สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพงเดชสวนผลไม้ ผสมผสานนะครับ กับฟาร์มผึ้งชันโรงครับ วันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับ มะพร้าวน้ำหอมกะทิใบเตยนะครับเนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆกันเลยนะครับผม อ่า เห็นชัดไหมครับ อันนี้จะเป็น มะพร้าวน้ำหอม กะทินะครับ นี่เป็นผลที่เขาพร้อมทานแล้วนะครับ เรา นำผลที่เริ่มเป็นสีก้ามปูนะครับที่มีสีน้ำตาลสีเขียวแกมน้ำตาลนิดๆอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทานได้แล้วครับแต่ถ้าปล่อยให้ มีสีน้ำตาลเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เขาเนื้อเขาจะฟูนะครับ เขย่าดูไม่มีเสียงน้ำ นะครับ ฟังดูนะครับไม่มีเสียงน้ำนะครับ นี่คือกะทิแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้างหลังนี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอม กะทิ ใบเตยนะครับ ผลก็จะขนาดนี้ครับย่อมๆ ให้เทียบดูนะครับผม ก็จะประมาณนี้ นะครับพอปอกเปลือกมาแล้วมันจะได้ประมาณนี้นะครับ ครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะเริ่มผ่าให้ดูกันนะครับ ว่า เนื้อเขาจะเป็นกะทิฟูไหมครับ สายพันธุ์กะทินี้จะมีอยู่ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งทลายหนึ่งทลายถ้ามีสิบผลก็คือจะเป็นแค่สี่ผลหรือห้าผลในหนึ่งทลาย ถ้าปริมาณลูกมากกว่านั้นก็จะ เพิ่มจำนวนของ การเป็นกะทิมากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อืม นะครับให้ดู ให้ดูแบบ ชัดเจนเลยนะครับว่ากะทิไม่กะทินะครับ อือหือ ของแท้นะครับ ของแท้มีดจะไม่ค่อยเด้งนะครับ เพราะไม่มีน้ำข้างใน โอ้โห นะครับมาแล้วนะค ครับ การใช้มีดควรระมัดระวังนะครับ โอ้โหน้ำข้นนะครับผม นี่นะครับ ให้ดูสดสด โอ้โหข้นมากนะครับผม อือหือ เดี๋ยวนะครับจะขอ มือผู้ช่วยนิดนึงนะครับเพื่อจะมาดู ขอช้อนนะครับฟู ฟูนิดนิดนะครับ น้ำข้นมาก นะครับกำลังฟูเลย เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ความข้นของน้ำครับ โอ้โห นี่นะครับ ข้นมาก อือ
กินให้ดูเลย
เดี๋ยวนะครับ การทำคลิปเนี่ย จะต้อง พร้อมทุกอย่าง มา เปรียบ อ่ามาดูนะครับ ใส่ ลอดช่องเข้าไปนะครับ ลองอร่อยแน่นอน อือหือ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่ใส่นี่เลยนะครับ พอละ